สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่ในช่อง MAYA และตอนนี้คุณอยู่ในรายการตามล่าหาสัตว์ นะครับ ผมจะพาทุกคนไปสำรวจระบบนิเวศในพื้นน้ำลุ่มแม่น้ำชีกันนะครับ ก็ครับวันนี้ครับ ผมมีแขกรับเชิญพิเศษครับเชิญครับผม
นี่ได้ขอแล้วใช่ไหม อยู่ผมกับช่องโมนัทวิทย์ครับ
นี่ครับ ช่องโมนาทีวีครับ ช่อง
สวัสดีครับผมชินวัตรทาวเวอร์ครับ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ พวกเราจะไปตกปลากัน แล้วก็เป็นการสำรวจระบบนิเวศของลุ่มแม่น้ำชีไป โดยทางอ้อมนะครับ ครับผมแล้วความสนุกวันนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันได้เลยไป ครับผมก็อุปกรณ์เราก็พร้อมแล้วนะครับ เหยื่อที่เราใช้นะครับจะเป็น เห็นไหมครับ เป็นตั๊กแตนนะครับ ตั๊กแตนที่เราเพิ่งจับมาเมื่อกี้ ไปกันเลยครับ ครับทำเลตรงนี้ก็เหมาะนะครับเราก็จะหย่อนเบ็ดลงไปเลย ดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่าติดตามชมครับ
ครับ แล้วก็จะทิ้งไว้แบบนี้แล้วก็ มารอดูกันครับว่า เราจะได้อะไรกินเป็นมื้อเย็นนี้
ครับผมสำหรับลุ่มแม่น้ำชีแห่งภาคอีสานนี้นะครับ จากที่สังเกตนะครับ ถือว่าเป็นระบบนิเวศที่ดีมากเลยนะครับ มี ปลามากมายนะครับ แต่ก็ไม่ได้กินเหยื่อของเรา จากการมองดูนะครับ ปลาที่ขึ้นมาบนผิวน้ำก็ มีทั้งตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กนะครับ เป็นระบบนิเวศที่ สมบูรณ์มาก ส่วนตัวผม ภูมิใจในภาคอีสานนะครับ ที่มี ลุ่มแม่น้ำที่สมบูรณ์ขนาดนี้ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ เราได้รู้กันแล้วว่าระบบนิเวศของลุ่มแม่น้ำชีเป็นยังไงนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับคนที่ชอบนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็พบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ